ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ การดูไพ่วันนี้เราก็จะดูกันแบบ random อีกเช่นเคย ซึ่งการดูแบบ random นี้คือ การที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ แล้วมาดูกันว่าพลังงานจะตรงกับดวงคุณมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่าเราดูดวงกันแบบพลังงานรวมนะครับ ดูในภาพรวมภาพกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนบ้างก็ได้เช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆคำพยากรณ์ใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับนะ รับชมรับฟังเป็นแนวทางพอนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ทักมาในเวลาทำการผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะ ตอบให้ค่อนข้างเร็ว ตอบให้ตามคิวในแต่ละวันเลยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่ทักใครไปก่อน จะไม่ติดต่อใครไปก่อน คุณต้องติดต่อหาผมตามไลน์นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งได้เคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆตอนนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณมากตอนนี้มีหรือไม่อย่างไรมาดูกันนะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้ตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ คุณได้ไพ่ The Hangman 8 ถ้วย Eight of Cups 8 ดาบ Eight of Swords The Hermit ช่วงเวลาที่ดีของการทำจิตใจให้สงบนะครับ ดูแล้ว 6 เหรียญ Six of Pentacles คนกันเองชัดๆอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles อัศวินไม้เท้า Knight of Wands เอ้ย สองคนหรือเปล่าเนี่ยสองดาบ Two of Swords ทำเป็นเล่นไปนะ เนื้อหอมช่วงนี้นะ เนื้อหอมหรือเปล่าThe Magician เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 6 ไม้เท้า Six of Wands เฮ้ย 2 ถ้วย Two of Cups ดวงจะได้คู่หรือเปล่า หรือหมายถึงกัลยาณมิตร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ 4 ไม้เท้า Four of Wands เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วคุณครับ 2 ถ้วยออกมาพร้อม 4 ไม้เท้า มีโอกาสได้คู่นะ ถ้าต้องการนะ เดี๋ยวมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลย ช่วงนี้เป็นไปได้ว่าคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ รองาน รอสมัครงาน รอเปลี่ยนงาน รอขายที่ขายทาง รอขายทรัพย์สิน หรือว่ารอทำธุรกรรมใดๆสักอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิต ที่มันจะกระทบการใช้ชีวิตอย่างมาก ถ้าเกิดมีอะไรติดขัดขึ้นมา โดดเด่นด้านธุรกรรมการเงิน หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการงาน การประสานงาน การรอคอย ธุรกรรมโดดเด่นมาก คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณได้ทุ่มเทสุดฝีมือสุดกำลังสุดความสามารถแล้วในการบริหารจัดการชีวิตบริหารจัดการการเงินบริหารจัดการสิ่งใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับคนแวดล้อมคุณรู้สึกว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยได้อย่างใจเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเหลือเกินจนบางทีคุณก็อยากจะยอมแพ้และถอยออกมาอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ขอให้อดทนรอไปอีกสักหน่อยหนึ่งชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นในเรื่องส่วนตัว ช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าปรึกษาใครไม่ค่อยได้ มันดูมืดมิดไปหมดไอ้สิ่งที่ต้องรอคอยก็รอนานนานไม่สำเร็จไม่ปรากฏสักทีรอคิวรออะไรก็แล้วแต่มันเนิ่นนานเหลือเกินปัญหาที่มีอยู่บางทีก็แก้ไม่ตกคิดคนเดียวไม่ออกปรึกษาใครก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณอึดอัดขัดใจไม่อาจปรึกษาใครได้แบบนี้นะครับ เอาจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างหนึ่งดวงคุณไม่ได้แย่ตามดวงคุณในช่วงเวลานี้คุณสามารถใช้เวลาที่สำหรับการรอคอยนะระหว่างรอคอยเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทำสมาธิฝึกจิตฝึกความสงบอะไรก็แล้วแต่หรือทำสิ่งใดๆตามความเชื่อของคุณได้เลยไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อใดนับถือศาสนาใดไม่เกี่ยงพลังงาน Hermit นี่คือการอยู่สงบสงบกับตัวเองทำใจให้สงบรอคอยอย่างเยือกเย็นแบบนี้เป็นไปได้นะครับแล้วจะดีเอง ช่วงเวลานี้มีคนคิดถึงคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่เพราะบางทีคุณอาจจะมัวแต่สนใจเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัว มีคนคิดถึงคุณอยู่แน่นอนนะครับเป็นคนกันเองคนรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแหละพลังงานของคนรู้จักกันแล้วโดดเด่นมากไม่ใช่คนใหม่ๆถ้าคุณกำลังนึกถึงคนใหม่ๆคนที่เพิ่งรู้จักกันยังไม่เคยเจอตัวตนกันไม่ใช่ไม่เด่นระวังโดนหลอกด้วยนะประเภทแชทคุยกันยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาแบบนี้ระวังโดนหลอกด้วย คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เป็นคนที่รู้จักกันแล้วแล้วมีความโดดเด่นมากอย่างน้อย2คน โดดเด่นไม่แพ้กันอัศวินเหรียญอัศวินไม้เท้ามีแนวโน้มที่จะเป็นคนรู้จักของคุณนะ อย่างที่จะเป็นไปได้ก็คืออย่างแรกก็คือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่ารุ่นพี่รุ่นน้อง connection คนรู้จักใดๆก็แล้วแต่ที่รู้จักกันมานานแล้วอาจจะมีการห่างหายกันไปนะ คนหนึ่งมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกันเรื่องงานเพื่อนร่วมงานเก่าก็ได้หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการทำกิจกรรมใดๆที่คุณกำลังดีลอยู่กำลังติดต่อประสานงานอยู่เป็นไปได้นะครับแล้วมีช่วงเวลาที่ห่างกันไปแล้วอีกคนโดดเด่นเรื่องการเกี่ยวข้องกับด้านผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองโดยตรงหรือผลประโยชน์โดยอ้อมหรือแม้แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการงานไม่เกี่ยวผลประโยชน์ใดๆเลยแต่เป็นคนที่ มีน้ำใสใจจริงกับคุณมีมิตรจิตมิตรใจที่อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าพูดง่ายๆว่า2คนนี้มี2พลังงานที่อยากเข้าหาคุณอยากใกล้ชิดคุณ และมันมี2ถ้วยกับ4ไม้เท้ามาผมทายเพิ่มให้ว่า2คนนี้อยากจีบคุณ เผลอๆถ้าเขารู้จักกันนะถ้าเขารู้จักกันเขาอาจจะคอมเมนต์กันนิดๆต่างคนต่างมองกันเป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันเพราะต่างคนต่างอาจจะพอรู้ละแค่ละคายว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ชอบคุณอยู่แบบนี้เขาอาจจะมองกันเป็นคู่แข่งอยู่ในทีเงียบๆไม่กระตกกระตากแบบนี้เพราะยังทำอะไรมากไม่ได้ เอาจริงๆคุณเองรู้จักทั้งสองคนนี้ดีอยู่แล้วถ้าสองคนนี้เข้ามาจีบคุณนะคุณจะเลือกไม่ถูกเลยผมไม่อาจฟันธงเปรี้ยงไปเลยว่าคือใครแต่พลังงานออกมาแบบนี้ให้ไปสังเกตเลยว่าคือคนรู้จักที่รู้จักกันดีอยู่แล้วลักษณะโดดเด่นคือคนหนึ่งเก่งการงานอีกคนหนึ่งอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันประมาณนี้ไม่ต้องไป fix ไปยึดติดลักษณะว่าจะสูงต่ำดำขาวเกิดราศีอะไรเป็นคนธาตุอะไรดินน้ำลมไฟอะไรเพราะมันจะเป็นการล็อกสเปคเกินไปนะครับให้ดูในภาพรวมภาพกว้างพอช่วงเวลาล่าสุดนี้มีใครติดต่อคุณมาบ้างไหม หรือมีใครพยายามมาใกล้ชิดคุณเป็นพิเศษไหมอย่างน้อย2คนนะอย่างน้อย2คนพลังงาน2คนออกมาชัดเจนมาก2คนที่ดีงามพอๆกันเรียกว่า ถ้าเป็นสเปคก็คือสูสีโปรไฟล์สูสีกันเลยแล้วถ้าเขาสองคนเดินหน้าเข้ามาจีบคุณจริงๆคุณจะเลือกไม่ถูก ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ขอให้คุณทำตัวตามปกติ จำใบนี้ไว้อยู่ให้สงบทำใจให้เป็นสงบเป็นสมาธิเอาเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตส่วนตัวก่อนเรื่องความรักไม่ต้องรีบเดี๋ยวดีเองถ้าคุณเคยอธิษฐานสิ่งใดไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรใดๆไว้ก็แล้วแต่มีโอกาสได้สมหวังนะครับส่วนการที่สองคนดังกล่าวเป็นอย่างน้อยมีความคิดถึงคุณอยู่นี้ก็ว่ากันไปตามหัวข้อนี้นะครับเขาคิดถึงคุณก็ดีแล้วมองในแง่ดีว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดประมาณนี้ ดวงชะตาคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้ย้ำเลยว่าเอาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวก่อนความรักไม่ต้องรีบเพราะยังไงก็แล้วแต่พอเดี๋ยวการงานการเงินดีความรักดีตามจะไม่ดีได้ยังไงสองถ้วยกับสี่ไม้เท้าดวงเจอคู่นะ แล้วเจอคู่ไม่เจอเปล่าสี่ไม้เท้ามานี่เป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยหรือถ้ายังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานแปลว่าสี่ไม้เท้านี่คือความมั่นคงใดๆก็ได้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวมีความมั่นคงทั้งการงานการเงินเอาไม่เอาล่ะนะครับประมาณนี้ทำใจให้สบายทำใจให้สงบนะไม่ต้องกังวลนะว่าชีวิตจะดำเนินต่อไปได้อย่างไรหน้าไพ่การันตีว่าดวงคุณกำลังดีกำลังมาดีสิ่งสำคัญคือคุณอย่าเผลอขัดขาตัวเองล้มอย่าใจแกว่งอย่าใจเสียอย่าจิตตกเป็นใช้ได้นะครับดวงคุณกำลังดีแล้วการงานการเงินจะดีขึ้นส่วนความรักความสัมพันธ์อย่างน้อยนะถ้าคุณกำลังเหงาใจกำลังอยากได้ที่ปรึกษามีคนคิดถึงคุณอยู่แน่ๆอย่างน้อย2คนและมีแนวโน้มจะเข้ามาจีบเร็วๆนี้ปกติถ้าไพ่ไม่ได้ชัดเจนว่าจะมาจีบผมจะไม่ฟันธงให้แต่2ถ้วย4ไม้เท้ามาขนาดนี้ผมฟันธงให้เลยว่า2คนนี้คิดมาจีบแน่นอนเป็นใครได้บ้างลองไปสังเกตเอาเองแต่ละท่านแต่ละบริบทไม่สามารถตรงกันได้ทั้งหมดนะครับนี่คือพลังงานรวมย้ำเลยว่าดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้นะแต่ใช้เป็นแนวทางได้ก็ประมาณดังกล่าวโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปกันนะครับใบท้ายสุดของวันนี้ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมมีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรนะ เดี๋ยวมาดูใบท้ายสุดของวันนี้กันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ1ใบเท่านั้นสรุปวันนี้ โอ้โหเด็กถ้วยเด็กถือถ้วย Page of Cups ก็คือดีงามใบนี้ออกมาในพลังงานท่ามกลางพลังงานแบบนี้ผมทายใบท้ายสุดใบสรุปนี้ว่าให้คุณทำตัวตามปกติวางตัวตามปกติได้เลยคุณที่เป็นตัวคุณเองการเป็นตัวของตัวเองทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนคิดถึงคุณบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่คุณไปติดต่อประสานงานใดๆไว้ให้คุณเป็นตัวของคุณยึดถือความถูกต้องใช้ความเป็นตัวของตัวเองและความเป็นธรรมชาติให้เกิดประโยชน์แบบนี้ทายให้แบบนี้นะครับพลังงานรวมดีและใบสรุปก็แสนดีวันนี้ก็ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญนะครับเอาใจช่วยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ